สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ <coughs> คลิปนี้เรามาดูข้อมูลบนกันนะครับ ก็งวดที่ผ่านมานะครับ บนก็ จับคู่ไม่ถูกนะท่านผู้ชม เพราะว่าผมเน้น 10 หน่วยไปที่ 0440 นะครับ ผลรางวัลออก 46 นะ ก็110 หน่วยออก 246 หลักร้อย ไม่เข้าท่านผู้ชม แต่ว่าหลักหน่วยของเราผมเน้นที่ 4 นะ ถ้ากลับก็ 0440 ก็ 4 นั้นถือว่าอยู่ใน 10 หน่วยนะ แต่ว่า <coughs> เอาไปเน้นที่ 0 04 แต่มันมา 46 นะ ก็ 10 หน่วยเข้าที่ 4 นะครับ ก็สูตรก็เข้าหลายสูตร แล้วก็หลุดก็หลายสูตรอยู่ ก็ เรามาดูกันใหม่งวดนี้กันนะครับ <coughs> ก่อนอื่นเรามาดูคำเตือนกันก่อน คำเตือนข้อมูลและแนวทางที่ให้เป็นเพียงการคำนวณตัวเลขเพื่อเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันและสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการชม ขอให้ทุกท่านโชคดีครับ ก็สำหรับคลิปแรกนะครับท่านผู้ชมผมจะนำข้อมูล เด่น ร้อยบน 10 บน แล้วก็หน่วยบน 7 ตัวนะครับ ทั้ง 3 สูตรนี้ เป็นสูตรเด่นหลักร้อย หลัก 10 และก็หลักหน่วยสูตรหลักของเราเลยท่านผู้ชมงวดที่ผ่านมานั้น เข้าทั้ง 3 สูตรเข้าทั้ง 3 หลักนะครับ เพียงแต่ว่าเราจับตัวชนนั้นมันมีสูตรหลุดก็เลยไม่ถูกท่านผู้ชมนะ แต่ว่าสูตรทั้ง 3 สูตรนี้หลักร้อยหลัก 10 หลักหน่วยยังเดินดีอยู่งวดที่ผ่านมานั้น พร้อมใจกันเดินทั้ง 3 หลักท่านผู้ชมนะ เรามาดูกันเลยนะครับ <coughs> ร้อยบนเดินดี 7 ตัวนะครับ สูตรนะ แสนคูณ 2 บวกพันคูณ 2 บวก 5 คงที่ ผลลัพธ์ได้เท่าไหร่บวก 1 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 บวก 2 บวก 1 นะครับ แต้มที่บวกเพิ่มนี้เป็น 7 ตัวนะท่านผู้ชมนะ 1 2 3 นะครับ เพราะฉะนั้นนี่เวลาได้ผลรวมเท่าไหร่นี้ ยังไม่ใช่เด่นนะ ต้องเอามาบวก 1 ก่อนนะครับ ก็ผมใช้สถิติงวดที่ออก 503 เป็นสถิติงวดแรกนะครับ สูตรหลักร้อยสูตรนี้นะท่านผู้ชมนะ 25 งวด หลุดไป 1 งวด 25 งวด หลุดไป 1 งวด เรามาดูสถิติแล้วค่อยมาคำนวณนะครับ ก็ถือว่าเป็นสูตรที่เดินดีอีกสูตรหนึ่งนะครับ งวดที่ผ่านมานั้นหลุด แต่ผมมั่นใจว่า จะกลับมาเดินผมก็เลยเอาสูตรนี้มาลงอีกนะท่านผู้ชมก็ปรากฏว่ากลับมาเดินจริงๆหลุดแล้วไม่หลุดซ้ำนะครับ เนี่ยครับ <coughs> งวดที่ผ่านมาเนี่ยครับหลุด จากนั้นก็ กลับมาเดินต่อนะครับเรามาดูงวดที่ 25 ผลรางวัลออก 246 <coughs> อากาศก็เปลี่ยนนะท่านผู้ชมฝนตกทุกวันเลยช่วงนี้นะก็ เป็นหวัดเป็นไอกัน <coughs> เป็นหายหายอยู่นะ <coughs> ก็ผลออก 246 เราให้เด่นที่ 0 1 2 3 4 6 7 นะครับ หลักร้อยก็มาที่ 6 เอ้ยหลักร้อยก็มาที่ 2 ก็ ถือว่าผ่านนะครับ ร้อยมาที่ 2 ก็ ถือว่าผ่านนะ ทีนี้เรามาคำนวณงวด วันที่ 16 กรกฎาคม 2568 นะสูตรแสนคูณ 2 บวก พันคูณ 2 บวก 5 คงที่ แสนก็คือ 9 2 18 แสนก็คือ 9 9 2 18 บวกพันคูณ 2 พันก็คือ 9 9 2 18 บวก 5 คงที่ 8 บวก 5 ได้ 3 นี่ก็ได้ 8 นะครับ 8 บวก 3 ได้ 1 นะเอา 1 ไปบวก 1 ก็ได้ 2 เด่นตัวแรกนะครับเด่น 2 2 บวกทีละ 1 แต้มนะครับก็ได้ 3 ได้ 4 ได้ 5 ได้ 6 6 บวก 2 ได้ 8 8 บวก 1 ได้ 9 นะ เด่นหลักร้อยนะครับท่านผู้ชมเด่น งวดนี้นะเด่น 2 3 4 5 6 8 9 2 3 4 5 6 8 9 นะครับขอให้เดินต่อนะท่านผู้ชมนะขอให้เดินต่อนะครับ ผมเชื่อว่าไม่น่าจะหลุดอีกท่านผู้ชมนะสูตรนี้จะยังเดินต่อดูที่ว่าเราจะ เอาดับมาตัดแล้วก็จะ <coughs> ถูกไหมนะครับจับตัวเลขถูกไหมอยู่ในหลักร้อยนะผมเชื่อว่าอยู่ในนี้นะ ขอให้เดินต่อนะครับ ทีนี้เรามาดูหลัก10กันนะครับ 10 บนเดินดี 7 ตัวนะครับ สูตรนี้ก็ แสนคูณ3บวก10ล่างบวก11บวกหน่วย2บวก13บวก14บวกหน่วย4คูณ2บวก8คงที่ ผลลัพธ์ได้เท่าไหร่บวก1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 บวก2บวก2บวก2นะครับเป็น7ตัวนะแต้มที่บวกเพิ่มนะครับ ก็ผมใช้สถิติงวดที่ออก503เป็นสถิติงวดแรกนะครับ เรามาดูสถิติแล้วก็มาคำนวณ <coughs> สูตรนี้ก็ถือว่าเดินดีนะครับ25 งวดหลุด1งวดแต่ยังไม่เคยหลุดซ้ำนะครับ <coughs> สูตรที่หลุดนะครับ งวดที่ผ่านมาเป็นงวดที่25ผลรางวัลออก246เราให้เด่นที่9012468 9012468หลัก10ก็คือ4ก็ถือว่าผ่านนะครับหลัก10 4เรามาคำนวณงวดนี้กัน สูตรนะครับ แสนคูณ3แสนก็คือ9 9 3 27บวก10ล่าง10ล่างก็คือ9บวก11 11ก็คือ8บวกหน่วย2หน่วย2ก็คือ9บวก13 13ก็คือ1บวก14 14ก็คือ6บวกหน่วย4คูณ2หน่วย4ก็คือ1 1 2ได้2 บวก8คงที่2บวก8ได้0 1บวก6ได้7 9บวก8ได้7 9บวก7ได้6นะครับก็6บวก7ได้3 3บวก7ก็ได้0นะครับ เอา0ไปบวก1นะครับ0บวก1ก็ได้1เด่นตัวแรก1นะครับบวกทีละ1แต้ม2 3 4 4บวก2ได้6 6บวก2ได้8 8บวก2ได้0เด่น10บนเดินดี7ตัวนะครับสูตรนี้เด่น1 2 3 4 6 8 0 1 2 3 4 6 8 0นะครับ นี่เป็น10บนเดินดี7ตัวท่านผู้ชมขอให้เดินต่อนะครับขอให้เดินต่อแล้วก็เชื่อว่าน่าจะเดินต่อนะครับสำหรับสูตรนี้นะ ทีนี้เรามาดู หลักหน่วยนะครับ หลักหน่วยนี่สูตรนี้ก็ถือว่าเดินดีนะท่านผู้ชมนะสูตรนี้ก็ ผมเอามาให้ชมยาวเลยท่านผู้ชม31งวดหลุดไป1งวด31งวดหลุดไป1งวดนะครับ สูตรนะใช้หมื่น บวกพันคูณ2บวกร้อยบนบวก10บนบวกหน่วยบนบวก3คงที่ ผลลัพธ์ได้เท่าไหร่บวก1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 นะครับ ก็ ผมเอาสถิติมาให้ยาวเพราะว่าสูตรนี้ผมก็ใช้มาหลายงวดแล้วนะท่านผู้ชมนะหลุด1งวดนะ31งวดหลุด1งวดแต่ยังไม่หลุดซ้ำนะครับเรามาดูสถิติแล้วก็มาคำนวณ เนี่ยครับท่านผู้ชมงวดล่าสุดเป็นงวดที่31ออก2 4 6นะครับเราให้เด่นที่1 2 3 4 5 6 7หลักหน่วยก็คือ6นะครับ หลักหน่วยก็คือ6จริงๆสูตรทั้งสูตรหลัก3สูตรนี่เขา เดินดีนะแต่ว่าเราเอาไปจับ กับ สูตรหลายๆสูตรชนกันมันก็มีสูตรหลุดพอมีสูตรหลุดแล้วมันก็สูตรก็หลุดนะท่านผู้ชมนะ แต่ถ้าเราใช้แค่3สูตรนี่นะเนี่ยนะ110หน่วยนี่นะแล้วหาดับแม่นๆมาตัดนี่โอกาสก็มีโอกาสถูกสูงนะ แต่ต้องเป็นดับที่แม่นๆนะดับที่ไว้ใจได้นะครับ ซึ่งเราไม่จำเป็นต้องเอาสูตรเด่นหลายๆสูตรมาชนกันก็ได้ใช้สูตรหลัก แค่3สูตรนี้หลักร้อยหลักสิบหลักหน่วย แค่นี้ก็ได้ แต่ว่า บางหลายท่านก็ชอบเอาสูตรเด่นมาจับชนกันเพื่อที่จะหาตัวเด่นให้น้อยที่สุดนะ ก็มันก็วิธีการทำก็มีหลายวิธีท่านผู้ชมนะ ผมก็ ใช้หลายๆสูตรมาจับชนกันไม่ว่าจะเป็นร้อยบนชน3สูตรหรือ4สูตร10บนชน3สูตรหรือ4สูตรหน่วยบนชน3สูตรหรือ4สูตรอะไรประมาณนี้เพื่อตัดให้เหลือเด่นน้อยที่สุดนะครับ ก็ เราก็ยังจะใช้หลักการนี้อยู่นะครับท่านผู้ชมแต่ว่าท่านผู้ชม ท่านใดที่ชอบ ใช้แค่ สูตรหลัก3สูตรนี้นะครับหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยก็ได้ไม่เป็นไรนะครับ ทีนี้เอามาคำนวณนะสุดบรรทัดแล้วนะเรามาคำนวณงวดนี้กันท่านผู้ชมนะหลักหน่วยบนเดินดี7ตัวนะครับ สูตรหมื่น หมื่นก็คือ4บวกพันคูณ2พันก็คือ9 9 2 18บวกร้อยบน10บนแล้วก็หน่วยบน บวกร้อย10หน่วยนะครับแล้วก็บวก3คงที่6บวก3ได้9 4บวก2ได้6 4บวก8ได้2นะครับ2บวก6ได้8 8บวก9ได้7นะ เพราะฉะนั้นเด่นตัวแรกนะครับหลักหน่วยนะเด่น7 8 9 0 1 2 3นะครับ7 8 9 0 1 2 3ก็ไม่ทวนแล้วนะครับเพราะว่าผมใช้ดินสอเขียนและถูกต้องแล้วนะครับ หลักหน่วยของเรางวดนี้เด่น7 8 9 0 1 2 3ท่านผู้ชมนะ ก็ขอให้เดินต่อนะครับและผมเชื่อว่าสูตรนี้ก็ น่าจะเดินต่อไหมท่านผู้ชมนะก็ คิดว่าทั้ง 3 สูตรเนี่ยทั้ง 3 หลักเนี่ยน่าจะเข้าต่อนะท่านผู้ชมนะเดี๋ยวเราค่อยหาสูตร แต่ละหลักนะเด่นๆมาตัดอีกอาจจะ 3 หรือ 4 สูตรเดี๋ยวผมขอไปดูก่อนนะครับนี่ก็เป็นเด่นร้อยบน 10 บนหน่วยบนเดินดี 7 ตัวนะครับ คลิปแรกของข้อมูลบนนะครับสำหรับคลิปหน้านะครับเดี๋ยวผมขอไปดูข้อมูลก่อนยังไม่ทราบว่าจะเอาข้อมูลส่วนไหนมาลงให้ FC ได้ชมกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้ท่านผู้ชมเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ